สวัสดีครับทุกๆคนผมช่างยุ่นโรงกลึงจักรีลพบุรี วันนี้ผมจะมารีวิว 110i 56 ชัก 5 ก้านไว100ครับ เรื่องนี้ลูกค้าส่ง มายกชุดครับให้ผมทำทั้งข้อ ฝาสูบ แข้ง ครับผมเสื้อสูบครับ อันนี้เป็นงานฝาสูบร้านผมครับ ลูก56แต่นี้ผมใช้เป็นวาล์วโซนิกนะครับ บ่าประมาณนี้ครับ แล้วก็อันนี้ผมเซตเป็น ใส่เป็น นี่ครับ เรือนปาก30กับ นี่ครับผม ปั๊มแต่ง เพื่อที่เราจะไม่ต้องใช้ แกนปั๊มตรงนี้เลยครับจบปัญหาไม่ต้องเจียก้าน แล้วก็ไม่ต้องใช้แกนปั๊มไม่ต้องกินแกนปั๊มครับ ส่วน ข้อเหวี่ยงนี้ผมเซตหัวให้ลูกสูบขึ้นพอดีครับแต่ปากเกนผมใช้ประมาณ2มิล นี่ครับผม หลบวาล์วไปให้เลยครับแล้วก็เดี๋ยวใส่ปากเกนเอา ไล่ง่ายๆสนใจส่งทำได้ครับ 0939049302 โรงกลึงจักรีลพบุรี ขอบคุณมากๆครับ